ไปชิมของอร่อยในภาคใต้ที่เป็นอาหารพื้นถิ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างที่จังหวัดนราธิวาสชวนคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูตูปะซูตง หรือว่าหมึกยัดไส้ข้าวเหนียว สุดยอดเมนูรสชาติที่หายไป The Lost Taste ปี 2567 นะครับ ส่วนจังหวัดสตูลก็มีเมนูพื้นถิ่นเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็แขกบ้านแขกเมืองหากินได้ยากครับ เรียกกันว่าฉลูไข่ หน้าตาการทำดูเหมือนกับไข่เจียวเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีชื่อที่เรียกโดยเฉพาะว่าฉลูไข่ที่มีส่วนผสมประกอบไปด้วยหอมกระเทียมพริกสดตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฉลูหรือว่ากุ้งตัวเล็กๆนะครับ หรือว่าที่คนใต้เรียกว่าตัวเคย ที่ผ่านการดองมาแล้วครับ มาผสมเข้าด้วยกันกับไข่ไก่ เป็นเมนูฉลูไข่ นี่เป็นของพื้นถิ่นที่หากินได้ค่อนข้างยากนะครับเมื่อนำส่วนผสมทั้งหมดมาเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่เครื่องปรุงน้ำปลาอะไรเพิ่มด้วย เพราะว่ามีความเค็มของกุ้งเคยหรือว่าฉลูอยู่แล้ว เราก็เอาไปทอดในกระทะเหมือนกับไข่ทอดทั่วไปครับ ให้ด้านในมันสุกก็พร้อมที่กินได้เลย รสชาติของฉลูไข่ครับจะมีความหอมของเครื่องเทศ แล้วก็ความเค็มนิดๆของตัวฉลูหรือว่ากุ้งเคย เหมาะรับประทานเป็นกับข้าวกับข้าวสวยร้อนๆครับ
ส่วนจังหวัด
ผสมของสมุนไพรก็จะมีใบมะกรูด
ก็ ขอต้อนรับนะคะ
มีกระเทียมมีหอมมีตะไคร้แล้วก็มีพริกค่ะ
ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้อง ประกอบการชุมชนผู้มาร่วมงานทั้งฝั่ง
รสชาติจะเป็นยังไงคะจะออกหวานหวาน
เราแล้วก็ฝั่งเปิดใช้
หวานนิดหน่อยแต่จะเน้นมันจะเค็มมากกว่าค่ะมันค่อนข้างจะเค็มเพราะว่ามันเป็นเคยที่เขาดองค่ะ
นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ใช่
ถ้าหากว่า
มีที่ไหนนะคะ
คืนนี้วันนี้จะเป็นวันที่สองแต่ว่าพิธีเปิดโครงการของเราก็จะอยู่ในค่ำคืนนี้ใช่ไหมครับ
มีเฉพาะที่ในสตูลนะคะจะเป็นเคยกุ้งก็เรียกเคยกุ้งกุ้งเคย เป็นกุ้งตัวเล็ก ๆ ที่เขาใช้ทำกะปิอะค่ะ
ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับมาเป็นประธานในที่
หมายถึงว่ามีทานได้ตลอดทั้งปีไหมคะมีทั้งปีเลยค่ะ
เมนูฉลูไข่ครับเป็นเมนูเอาไว้รับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนเมืองสตูลกัน แล้วก็มีไว้ที่หาไปกินได้นะคุณผู้ชมที่ภูผาแดงโฮมสเตย์ล่องแก่งสตูลที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล ส่วนฉลูที่นำมาหมักไว้จนได้รสชาติของกะปิหรือว่าเคยแล้วนะครับ ก็จะออกรสเค็มแบบนี้ ถ้านำมาปรุงเนี่ยบางคนก็นิยมนำไปนึ่งหรือว่าผัดรวมกับวัตถุดิบอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้รสชาติที่ดีและหอมด้วย จังหวัดนราธิวาสภูมิใจเสนอเมนูอาหารถิ่น 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste นะครับ ชื่อว่าตูปะซูตง หรือว่าหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวครับ นี่เป็นคำที่ถอดเสียงมาจากภาษายาวีครับ ตูปะก็หมายถึงข้าวเหนียวต้มนึ่ง ส่วนซูตงก็หมายถึงปลาหมึกนะครับ ก็กลายเป็นตูปะซูตง ซึ่งเป็นอาหารกึ่งข้าวกึ่งหวานนะครับ รสชาติเนี่ยหวานมันจากกะทิ แล้วก็หวานจากน้ำตาลแว่นด้วย และไม่มีกลิ่นคาวของปลาหมึกนะครับ เนื่องจากว่าใช้ใบตะไคร้เนี่ยมาเป็นตัวดับกลิ่นคาว คนที่จะทำตูปะซูตงได้นะครับคุณผู้ชมจะได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นกันที่มักจะบอกต่อสอนต่อลูกหลานให้กินกันในบ้านวัตถุดิบหลักนะครับประกอบไปด้วยหมึกแล้วก็มีข้าวเหนียวน้ำตาลแว่นกะทิน้ำตาลเกลือหอมแดงใบเตยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีพริกไทยเริ่มจากเอาข้าวเหนียวมาล้างให้สะอาดแล้วก็แช่นะครับกับน้ำร้อนประมาณ3ชั่วโมงแล้วก็นำหมึกที่เตรียมไว้เนี่ยมาตัดแยกหัวแยกตัวตัดปากแล้วก็ตาที่ดำออกนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดส่วนของข้าวเหนียวที่จะนำมายัดไส้ครับจะเริ่มจากการนำข้าวเหนียวใส่ในกระทะใส่กะทิลงไปตามด้วยรากผักชีที่ตำพร้อมกับกระเทียมครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยเล็กน้อยและน้ำตาลแว่น จากนั้นนะครับปรุงด้วยเครื่องปรุงอื่นๆคนให้เข้ากันจนกว่าข้าวเหนียวจะสามารถปั้นเป็นก้อนได้แล้วก็เอาข้าวเหนียวมายัดใส่ในตัวปลาหมึกนะครับอย่าให้แน่นมากเพราะว่าหมึกจะแตกเวลาต้มแล้วก็นำหนวดปลาหมึกมาปิดไว้แล้วก็เสียบด้วยไม้กลัดนะครับจากนั้นนำไปต้มกับหางกะทิแล้วก็ใส่วัตถุดิบที่เตรียมไว้ลงไปต้มเติมน้ำเปล่าตามลงไปครับรอจนเดือดโดยเคี่ยวกับไฟอ่อนๆพอน้ำเริ่มเหนียวๆเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสามารถตักขึ้นมารับประทานได้เลยครับ ตอนนี้ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 25 จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็เริ่มจัดหลักสูตรฝึกอบรมให้กับกลุ่มแม่บ้านหรือว่าคนที่สนใจได้หัดทำเมนูหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวแบบนี้กันก่อนนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ไปต่อยอดใครที่สนใจอยากจะทำเป็นอาชีพหรือว่าเอาไว้ลองกินกันเองในบ้านก็จะได้ลองหัดทำเป็นแล้วก็ทำได้เป็นเมนูที่ชาวนราธิวาสภูมิใจนำเสนอครับ